ชาวญึ่ปุ่นจะรู้สึกอย่างไร เมื่อรู้ว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงของไทยผลิตจากญี่ปุ่น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาช่องของเราอีกครั้ง สำหรับเรื่องราวใน EP นี้ที่แอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกัน สืบเนื่องมาจากยูทูบเบอร์หนุ่มน้อยชาวญี่ปุ่นที่มีผู้ติดตามถึง 130,000 กว่าราย ที่ช่องของเขาได้ทำเนื้อหาที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟโดยเฉพาะ และเมื่อเขาได้มีโอกาสมาประเทศไทย ก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายต่างๆของไทย และแน่นอนสายที่ยูทูบเบอร์หนุ่มท่านนี้ได้จะเน้นเป็นพิเศษคือสายสีแดง ซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างสถานีกลางกรุงเทพถึงสถานีรังสิตจังหวัดปทุมธานี ยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นท่านนี้ได้เดินทางไปมาหลายประเทศ เพื่อนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะจากประเทศต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นระบบรถไฟ เริ่มต้นของคลิปที่ยูทูบเบอร์ท่านนี้ที่ได้มาถ่ายทำในประเทศไทย ก็เริ่มเดินทางจากรถไฟฟ้า BTS จากสถานีนานา มุ่งหน้าสู่สถานีจตุจักร เขาอธิบายว่าที่ห้องจำหน่ายตั๋วมีป้ายภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษและภาษาจีนอธิบายให้คนต่างชาติเข้าใจด้วย เขาอธิบายเพิ่มเติมว่ารถไฟฟ้า BTS มีการห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในขบวนรถ และแน่นอนว่ามีการห้ามสูบบุหรี่ด้วย ยูทูบเบอร์ท่านนี้ยังพูดถึงด้านข้างของรถไฟฟ้า BTS นั้นมีการติดป้ายโฆษณาซึ่งก็ดูสวยงาม เพียงเขาไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรบ้าง เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็สังเกตเห็นว่าที่ด้านข้างเหนือประตูของคนขับรถไฟฟ้า BTS มีป้ายติดไว้ว่า Design by Porsche Design Studio อาจจะเป็นเพราะตัวรถนั้นเป็นของบริษัทจากเยอรมัน คงทำให้ Porsche Design มีความสัมพันธ์กัน จากนั้นยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นท่านนี้ก็ได้ลงไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT เพื่อจะต่อรถไปที่สถานีกลางบางซื่อ เพื่อที่จะไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง โดยเขาอธิบายในคลิปว่าตัวรถไฟสายนี้เป็นรถที่ผลิตจากญี่ปุ่น นี่คือจุดมุ่งหมายที่เขาจะมาถ่ายทำคลิปในครั้งนี้ เพราะเป็นความภาคภูมิใจอย่างมากที่รถไฟที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น ได้มาวิ่งอยู่ต่างประเทศ เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้เห็นตัวรถไฟสายสีแดงของไทย เขายังบอกอีกว่าตัวรถมีหน้าตาคล้ายกับรถไฟท้องถิ่นของญี่ปุ่น สายโตเกียว เมโทรชิโยดะ เมื่อยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้เข้าไปในตัวรถในด้านหน้า เขาพยายามอธิบายว่าถ้าที่ประเทศญี่ปุ่น ตรงห้องคนขับจะมีหน้าต่างให้ผู้โดยสารสามารถมองเห็นได้ แต่ของตัวรถไฟสายสีแดงจะเป็นการปิดทึบไม่สามารถมองเห็นได้ เขาเดาว่าอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นได้ จากนั้นเขาก็ซูมกล้องไปที่ตัวอักษรที่ติดไว้ว่าฮิตาชิ ยูทูบเบอร์ท่านนี้ยังอธิบายต่อว่ารถไฟสายนี้เป็นการต่อขยายออกไปนอกเมืองไปทางเหนือ ปกติในเวลาของวันมักจะไม่ค่อยมีผู้โดยสาร ยิ่งวันนี้ที่เขามาถ่ายคลิปเป็นวันจันทร์ จึงทำให้มีผู้โดยสารน้อยมาก พอตัวรถเริ่มออกเดินทางเขาก็บอกว่า เขารู้สึกประทับใจจริงๆ โดยเขาจะเดินทางไปลงที่สถานีดอนเมือง เขาได้กล่าวต่อไปว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนี้ค่อนข้างเร็วมาก เขาบอกว่าค่อนข้างแน่ใจว่าน่าจะมีความเร็วที่ประมาณ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขายังอธิบายต่อไปว่าห่วงราวจับของผู้โดยสารภายในตัวรถมีความสูงพอๆกับรถไฟในญี่ปุ่นเลย เขาเคยไปนั่งรถไฟในจีนรู้สึกว่าห่วงราวจับจะเตี้ยกว่านี้ และมันมีโอกาสแกว่งมาโดนหน้าได้ถ้าไม่ระวัง ห่วงราวจับของรถไฟสายสีแดงนี้นั้นทำให้เขารู้สึกได้ถึงรถไฟ JR สายตะวันออกของญี่ปุ่นเลย แม้แต่การจัดวางที่นั่งของผู้โดยสารก็มีความคล้ายกับในญี่ปุ่น เขาคุยกับเพื่อนของเขาว่า การนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงทำให้รู้สึกว่าเหมือนนั่งรถไฟในญี่ปุ่นทำให้รู้สึกปลอดภัยเมื่อนั่งรถไฟสายนี้ เมื่อเขามาถึงสถานีดอนเมืองแล้ว เขาก็เดินออกจากรถเพื่อไปที่สนามบินดอนเมือง เพื่อที่จะเดินทางต่อด้วยเครื่องบิน เมื่อคลิปของยูทูบเบอร์หนุ่มน้อยชาวญี่ปุ่นท่านนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ชมเข้ามาชมคลิปดังกล่าวไปแล้วเกือบ 200,000 วิว เราจะมาฟังทัศนคติของชาวญี่ปุ่นที่ชมคลิปนี้กันดูว่า พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้กล่าวว่า รถไฟของฮิตาชิมีจำหน่ายทั่วโลก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าฮิตาชิได้รับการยกย่องว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ดีเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อมา จริงๆ แล้วฉันไปกรุงเทพช่วงซัมเมอร์นี้ รถไฟกรุงเทพก็สนุกนะ ฉันอยากจะขี่มันอีกครั้ง ขอคลิปของ Airport Rail Link บ้างหน่อยค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมา เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นรถไฟที่ผลิตในญี่ปุ่นวิ่งในต่างประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้ได้มาตอบกลับความคิดเห็นด้านบนว่า ฉันสงสัยว่าที่นั่งพลาสติกมีไว้เพื่อป้องกันตัวเลือดหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อมา เมื่อนึกถึงรถไฟในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผมมีภาพของรถไฟเก่าที่มีตะแกรงลวดอยู่ที่หน้าต่างเพื่อป้องกันถูกขว้างด้วยก้อนหิน แต่ตอนนี้มันทันสมัยแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้ได้เข้ามาบอกว่ารถไฟฟ้าสายสีแดง มีรูปร่างจะคล้ายกับสายนานาคุมะในญี่ปุ่นเลย ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ยานพาหนะที่ผลิตในญี่ปุ่นนั้นเจ๋ง และทางเทคนิคแล้วดีที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อมา ฉันได้เห็นรถไฟไทยเป็นครั้งแรก ขอบคุณสำหรับข้อมูล ความคิดเห็นท่านต่อมา ท่านนี้อาจจะไม่รู้เกี่ยวกับรถไฟฟ้าของไทย โดยเขาได้กล่าวว่า คุณไปประเทศไทยใช่หรือไม่ ฉันไม่รู้ว่ามีรถไฟที่ผลิตในญี่ปุ่นที่วิ่งบนเส้นทางรถไฟในกรุงเทพด้วย ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ดีมากเลย ยกเว้นที่นั่ง ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นท่านต่อมา ป้ายชื่อสถานีภายในรถไฟดูเหมือนกับรถไฟฟ้าโกเบเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาท่านนี้ได้มากล่าวเกี่ยวกับเส้นสีเหลืองที่มีป้ายห้ามล้ำขณะยืนรอรถไฟว่า สีเหลืองเป็นสีที่มองเห็นได้ด้วยตามนุษย์ที่ดีที่สุด ฉันคิดว่านั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมจึงใช้สีเหลือง เพราะว่าคนสายตาเลือนรางจะมองเห็นได้ง่ายกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมา รู้สึกเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา ตู้รถไฟมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและค่อนข้างน่าสนใจ แต่ก็ยังน่าตื่นเต้นที่ได้เห็นรถไฟที่ผลิตในญี่ปุ่นวิ่งในต่างประเทศ ความคิดเห็นท่านต่อมา คล้ายกับสายนานาคุมะของฟุกุโอกะเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา ที่นั่งบนรถไฟใต้ดินโอซาก้าเมื่อประมาณ 50 ปีที่แล้ว ก็ทำจากวัสดุแข็ง และฉันเกลียดมันสมัยเป็นนักเรียนชั้นประถม ความคิดเห็นท่านต่อมา แผนที่เส้นทางมีลักษณะคล้ายกับรถไฟใต้ดินโอซาก้าเลย ความคิดเห็นท่านต่อมา BTS มีชื่อเหมือนกับกลุ่มศิลปินเกาหลีเลย จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบกลับว่า รถไฟ BTS ตั้งชื่อก่อนวง BTS เกาหลีจะออกเสียอีก ความคิดเห็นท่านต่อมา เครือข่ายรถไฟในกรุงเทพได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา ฉันย้ายไปกรุงเทพครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2538 และตั้งแต่นั้นมาจนถึงปลายปีพุทธศักราช 2542 รถประจำทางเป็นพาหนะเดียวในเมืองที่ใช้บริการได้ แม้ว่าฉันได้ยินมาว่ารถรางเปิดให้บริการจนถึงทศวรรษ 1960 ก็ตาม แม้ว่าจะมีรถไฟแห่งชาติของญี่ปุ่น แต่ส่วนใหญ่ใช้เพื่อการขนส่งทางไกล และแทบจะไม่สามารถใช้เป็นสัญจรได้ ดังนั้นการจราจรบนถนนในช่วงเช้า และเย็นของวันธรรมดาจึงยิ่งเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันในระบบการคมนาคมในเมืองของกรุงเทพ รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็ใช้ตัวรถที่ผลิตในญี่ปุ่นเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมา หากคุณมีนิสัยชอบทิ้งกระเป๋าเดินทางไว้บนเก้าอี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกขโมยในต่างประเทศ ดังนั้นโปรดระวัง ฉันมีนิสัยนี้และเคยถูกขโมยกระเป๋าเดินทางไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมา รถคันนี้สามารถวิ่งได้ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฉันคิดว่าเทคโนโลยีที่น่าทึ่งมาก สามารถวิ่งได้ถึง 145 กิโลเมตร ด้วยขนาดความกว้างของราง 1,000 มิลลิเมตร ซึ่งแคบกว่าในญี่ปุ่น ความคิดเห็นท่านต่อมา รถไฟที่ผลิตในญี่ปุ่นจำนวนมากถูกส่งออกไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คู่แข่งทางรถไฟในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือเกาหลีและจีน ถ้าเป็นยุโรปน่าจะเป็นเยอรมนี ฉันรู้สึกโล่งใจอย่างแน่นอนเมื่อเห็นรถที่ผลิตในญี่ปุ่นวิ่งในต่างประเทศ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งที่แอดมินคัดมา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นสามารถพิมพ์ลงมาด้านล่างได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วย ฝากแชร์คลิปของเราไปในช่องทางที่ท่านคิดว่าเหมาะสม จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ